ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมสวอนเลสนะครับ สัตหีบนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าด้านในจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็มาเช็คอินนะครับ ตอนนี้เวลา บ่ายสองนะครับ เริ่มเช็คอินได้ตอนบ่ายสอง ตอนนี้เข้ามาด้านในนะครับ เราเช็คอินแล้วไป ไป ไป แม่ไหวไหม อืม งั้นจับแม่ไป
เอาไป
ไป
คุณลูกค้าห้องเบอร์อะไร
ขึ้น
โอ้ยสิบสองตึกหลังครับผม
งั้นโยนระวังลูก
มาเลยครับ
ไป ด้านหลัง นี่ไงสระว่ายน้ำมาดิวเฮ้ย
สระว่ายน้ำนี่เล่นฟรีไหม
ฟรี ฟรี
เล่นฟรีไหม
เล่นฟรีไป เล่นฟรีเล่นฟรี
นี่ไงลูกสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำเล่นถึงสองทุ่ม อืม เล่นฟรี
ไหนอ่ะเขาบอกเขาเขียนตรงไหน
เขาบอกว่าไงตอนเราเช็คอินมา นี่มีสระว่ายน้ำด้วย นี่โรงแรม
happy ไหม happy ไหม
โรงแรม ไปเดินไปก่อนพ่อ เอส สิบสอง มี มีตัวนี้ด้วย ที่ตีปิงปอง เอส สองตรงไป ไม่ได้ไหม โอ้ my god ขึ้นมาข้างบนเหรอลูก ไป อันนี้พี่เขาเอาสัมภาระมาส่งด้วยนะครับ ได้ไหมขึ้นไปไหวไหมท่านนี่เราพักนะ สิบสอง ชั้นหนึ่งก็นั่นแหละ อันนี้ชั้นสองต้องขึ้นบันไดมา ไปกับแม่ อันนี้ เอส สิบห้า เอส สิบสอง อยู่ซ้ายมือ นี่นะครับพี่เขา พี่นิวรีวิวดิ
สระว่ายน้ำอยู่ตรงโน้น
เปิดแอร์ เห็นสระว่ายน้ำด้วยใช่ไหม
กำลังเปิดเห็นอยู่แต่เห็นนิดเดียว
ไหนอะ
อืม
นี่นะครับห้อง พี่นิวมารีวิวดิลูก ห้องเป็นไงบ้าง
ไปรีวิวห้องให้คุณพ่อก่อนไหม
มารีวิวดิ พี่นิวมารีวิวดิ พ่อไม่ได้เอาไมค์มา
มันดอกเป็นนี่ดอก
ห้องเป็นไงบ้าง
ไป ถูกก็
เอารีวิวห้องน้ำก่อนไป
เดี๋ยวนะสวัสดีค่ะ จะพาไปดูห้องหนังโรงแรมนะคะ
พูดแรงๆ
เข้ามาค่ะ
โรงแรมลูก
ห้องน้ำ
เฮ้ย มีที่ล้างมือแล้วก็มีเครื่องนะคะผ้าเช็ดตัว
พูดช้าๆ
นี่นะคะทุกคน
อันนี้จะเป็นโซนอาบน้ำ
เป็นโซนอาบน้ำนะคะเขาจะมีใสๆนะคะ
โซนเปียก มีกระจก
นี่นะคะ เครื่องอะไรเนี่ยไม่รู้ค่ะ
อันนี้เป็นฝักบัว
ต่อไปโซนต่อไปเลยนะคะ โซนที่นอนค่ะ
ก็บอกด้วยมีชักโครกด้วยดิลูก มีแก้วน้ำเห็นไหมมีแก้วน้ำมีสบู่
มีแก้วน้ำ มีสบู่นะคะ โซนต่อไปคือโซนห้องนอนค่ะ
มีผ้าเช็ดตัวด้วยเนี่ยเห็นไหมมีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยนะ มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วย
มาดูมาดูโซนห้องนอนต่อไปค่ะ
อันนี้สะอาดมากนะครับ โรงแรม
ต่อไปมาดู เอ่อ ห้องนอนกันนะคะโซนต่อไป
อ่ะห้องน้ำ
อันนะคะ มีสองฝั่งเลย มีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
โทรศัพท์ด้วย
นี่ มีที่ชาร์จด้วยนะคะ นี่นอนสบาย มีแอร์ มี
มีแอร์ไหนแอร์
นั่นค่ะ ทีวีก็มี
มีแอร์ให้
มีแอร์ด้วย
แล้วก็มี
มีนาฬิกา
ที่นั่งให้เป็นโซฟาเล็ก
ขอฝากหน่อยฝาก
แล้วก็
ไม่เขียน
ตัว
วางไว้
ทีวีใหญ่
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้นะครับ
พูดจบแล้วเหรอหนูนิว
มีคนมา มีคนมาใช้ยัง
ก็มีเรื่อยๆเขาก็ทำความสะอาด
ยัง
นี่นะคะ
นี่มีตู้กระจกแบบนี้นะครับ
นี่นะคะ เป็นชุดนะคะ
ล็อกนั่นแหละหามันก็บอกอยู่นี่นิว
นี่ แล้วเจ้าก็จะมีโซฟานะคะ
เนาะ ล็อกเอาแม่ก็อัน
พ่อล็อกยังไง
ของคุณพ่อ
นี่นะคะ
ดังเนี่ย
มีโซฟา นั่นแอร์อยู่ข้างบนหัวเลยนะคะ แล้ว แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะพ่อ
ประตูอะไรพ่อไม่รู้เหมือนกัน
แล้วมีที่นั่ง มีทีวี
อืม
มีหนังสือ เยอะเลย ตู้เย็น
ตู้เย็นเล็กไง
เปิดได้จริงไหม
เปิดได้จริง
เปิดตู้เย็น มีน้ำไหม
นี่ไงน้ำอยู่ข้างบน
น้ำมีข้างบน
แล้วเราต้องเอาไปแช่มา
มีน้ำข้างบน
มาแช่ค่ะมาแช่
มีโอวัลตินให้นะครับ มีแก้วให้สามใบตามจำนวนนะครับ
ไปไปไป
แล้วก็มีโอวัลตินกาแฟ แล้วก็น้ำสามขวด มีกาน้ำร้อนนะครับ
ใส่แนวนอนไหมแม่
มีทิชชู่ให้ มีตัวเป่าผมผมให้นะครับ
เจ็บจัง
ห้องสะอาดมากครับ เนี่ย
แม่ปิดยังไงอะ
อันนี้ผู้ใหญ่สามคน
ปิดเข้าไปสิ
เราต้องใส่
วางข้างบนค่ะลูกวาง
เด็กหนึ่งคนนะครับ นี่ก็จะมองเห็น อันนี้ห้อง เอส สิบสอง นะครับ เห็นห้อง เห็นสระว่ายน้ำนะครับ เป็นสระว่ายน้ำเนี่ย เห็นสระว่ายน้ำ
แอร์หมดแล้ว
อันนี้ก็
ยกท้ายไปพี่นู้เบิ่งแน่นี่
อันนี้ก็วิว
แล้วออกไปได้ไหม
เออเปิดดิเปิดเอาเปิดเปิดออกมา เอาผ้าม่านออกไปก่อน เอาผ้าม่านมาก่อน
มาดอกไปก้อนลูกเปิดแม่นั่งจมเย็นเนี่ย
ดึงผ้าม่านไปก่อน
นี่นะคะทุกคน
ดึงผ้าม่านไปก่อน นี่ ดึงผ้าม่านออกไป แม่มานั่งเนี่ย
นี่
นี่
มีวิวด้วยนะคะนี่เห็นสระว่ายน้ำชัดเลยค่ะ
ด้านนอก มีวิว ด้านนอกก็เห็นสระว่ายน้ำแบบนี้
ชัดมากเลยอุ้ยตก
โอ้ยจมเย็นดีจังซี่ละเนาะ
อืม
นี่นะคะ ใครตกก็คือในสมอลเล่เลยค่ะ
ไม่ใช่
นี่นั่งได้นะคะ
ใช่ที่ไหน
แต่เข้าไปข้างใน
นี่บรรยากาศโรงแรมนะครับผม สวอนลิส สัตหีบนะครับ เนี่ย มีตรงนั่งนะครับ นั่ง อืม นั่งชมบรรยากาศ
ห่อน เออเนี่ยนั่ง
เราดูด้วย
หนูมานั่งข้างหน้าแม่สิ
หนึ่ง สอง อืม
อ่าหนูมานั่งตรงนี้พอทายไหม
หนึ่งสอง
อัน ตอนนี้กลางมืออย่างนี้แล้วก็ทำท่ายิ้มแบบดีใจ
คนจะพาไปดูโรงแรมนะคะอันนี้เป็น พรมเช็ดเท้านะคะ ส่วนแรกไปเป็นห้องน้ำนะคะ นี่นะคะ เป็นที่อาบน้ำนะคะ มีโถ เออมีชักโครกด้วยนะคะ มีที่ล้างมือนะคะ มีผ้าเช็ดตัวด้วยนะคะ โซนต่อไปนะคะ ก็จะเป็น โซนโซนห้องนอนค่ะ นี่มีที่ทำกาแฟด้วยนะคะ คุณเข็มทำอยู่นะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ ส่วนห้องนอนจะมีสองนะคะ นอนได้สองคน มีโทรศัพท์ด้วยค่ะ มีที่ชาร์จแบต แล้วก็นี่นะคะ
นั่งของนั่นมันที่แก่
ที่แขวนเสื้อนะคะ เปิดออกไปก็จะเป็น แป๊บนึงค่ะ
เป็นยี่สามเลยได้ไหมยี่สาม
นี่นะคะ ออกมาได้ นี่ สระว่ายน้ำนะคะ มีที่นั่งด้วยนะคะ นี่ที่นั่งนะคะ แล้วเราก็จะ เข้าไปเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวปิดก่อนนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า
นอนพุ่นบอกคือสิเย็นดี
อ๋อนิวนี่ตู้เสื้อผ้าลูก
เอ้ย แม่ไม่นั่น
ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้า
อันนี้เป็นที่แขวนผ้าแล้วค่ะ แล้วส่วนอันนี้นะคะ นี่ที่แขวนที่แขวนผ้า แต่ว่ามันเขาจะมีอะไร นะคะ มันมันเป็นห้องค่ะ เล่นซ่อนแอบได้เลยนะคะ <laughs> แต่
หนูถือกล้องดีๆ
นี่นะคะทุกคน นี่มีกระจกด้วยนะคะ นี่นั่งก็ได้นะคะ วางของได้ด้วย
นี่ไง มีอะไรด้วยเนี่ย มีไมโครเวฟเหรอ
นี่มีไมโครเวฟด้วย นี่มี
มีตู้เซฟเหรอ
มีชั้นรองเท้า นะคะ ชั้นเก็บหรือชั้นเก็บของนั่นเอง
กล้องมันถือสั้นมานั่นน่ะ
อืม
นี่นะคะ
กล่องสั่นอยู่ว่า
พ่อกำลังกินกาแฟนะคะ นี่นะคะ
พ่อใคร
เสีย
พ่อน้องอะไร
พ่อน้องนิวนะคะ เขาจะเรียกว่าเสียแบงก์ก็ได้ นี่มีกาแฟด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่น่ากินไหมคะ
กล่องก็สั่นอยู่ว่าสั่น
นี่นะคะนาฬิกานะคะ
ของเป็นธรรมดาแท้
ซื้อมานะคะ เขาก็จะมีอันนี้แถมนะคะ
โอ้เปรี้ยวปุ่น
นี่ทุกอย่างแม่ให้ใส่
นี่นะ ตู้เย็นอยู่ข้างล่างค่ะ แม่ถอย
ยายใส่ละ
ถอยค่ะคุณเข็ม
ทุกอย่างไม่ใส่บ้านเรา
โอเคลืม นี่นะคะ เปิดนะคะ มีน้ำอยู่แค่หนึ่งขวดนะคะ ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ
กล้องนี้กล้อง
เพราะว่า อะไรไม่รู้ค่ะ
มาถ่ายพ่อกับแม่นี่นั่น
อันนี้จะเป็นวิว เป็นโซฟานะคะ หรือจะนอนก็ได้ นี่สระว่ายน้ำนี่ต่อมีมีคนนี่มีที่นั่งด้วย เห็นไหมคะทุกคน
ใช่ไปปะไว้
นี่ หมุนได้ด้วยนะคะ
เอาบนไหน
หมุนก็ได้
เอาพวกนี้ได้ไหม
ตอนนี้นะคะแม่ลีหลับไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ
เออเอาดีก็จะ
หลับไปแล้วนะคะ ส่วนส่วนคนนี้นะคะ
ไม่ไกลกันดี
ไม่หลับนะคะ เขากินกาแฟ คนนี้เหมือนกันมีทีวีด้วยนี่ แล้วก็มีแอร์ด้วยค่ะ
เปิดยังไงวะ
นี่นะคะ มีลิฟต์ด้วยสระว่ายน้ำมี
นี่มาเปิดด้วยเดี๋ยวนี้มาเปิดด้วย
เปิดอะไร
ทีวีอ่ะ
เปิดไม่เป็น
อะไรเนี่ย
ใครเป็นพูดก็เปิดเองนะ นี่นะคะ อุ้ย มีสำรองด้วยอ่ะ นี่ค่ะทุกคน
อืมอืม
นี่ มันอยู่ใต้อันนี้นะคะ นั่งได้ทุกคน ให้แม่เข็มนั่งนะคะ สงสารแม่เข็มนะคะ
ไงคุณแม่นั่งตรงนี้ไง
เอา
มาถ่ายรูปแม่
ให้ให้ฉันนั่งเองดีกว่า
โอ้ยกล่องแม่ถือผู้ใดเบิ่งดูเรื่อง
เอา
ประตูมันทะลุไปห้องนั้น
เราเปิดดิประตูอะไร
มันมีคนอยู่
รู้ได้ไง
ไม่
ไง
เป็นเหมือนที่โรงแรมที่เขาไปพักเลยตอนโควิดอ่ะ
นี่นะ
มันเป็นห้องทะลุกัน
นี่ก็เปิดได้เนาะ
อ้าวต้องมีกุญแจเลย
จิก
อ๋อ เราเปิดว่า
บ่มีกุญแจเปิดบ่ได้ดอก เปิดบ่ บ่ได้บ่
อืม
เออ
เปิดเลยนะ
ไฟก็มี นี่นะคะทุกคนแอร์นะคะ เอาแทรกอีกแล้วเสียนี่
อืมก็ยัง
นี่ผ้าม่านเขามีนะคะ ที่แขวนเสื้อผ้าอะไรต่างๆ
ล็อกได้ มันจะหาได้หรอ
ไหนอะ
นี่ยังไม่ต้องล็อกเลย เปิดจากฝั่งนู้นมาไม่ได้ อืม
แม่แล้วเราที่ทำกับข้าวล่ะ
เปิดฝั่งนู้นมาไม่ได้
พ่อดูค่ะดูหน่อย
ของของ
นี่นะคะ
ล็อกไว้
ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
ล็อกไม่ได้ ไม่เปิดฝั่งนู้นมาไม่ได้
ไปไปพบกับเสียนะคะบาย